พิษของเขานะครับถ้าถูกกัดออกฤทธิ์ต่อระบบประสาททำให้เราเป็นอัมพาตทำให้เรามีอาการเสื่องซึม
ต้องขอสวัสดีทุกท่านนะครับ ในวันนี้นะครับเราก็มาทำหน้าที่เช่นเคยในเรื่องของการอธิบายประเด็นที่มีความเกี่ยวข้องกับงูนะฮะ ซึ่งประเด็นวันนี้ต้องบอกว่ามันละเอียดอ่อนมากๆนะครับ คือถ้าเกิดว่าใครติดตามข่าวในช่วงนี้นะ ข่าวที่เกี่ยวข้องกับงูที่พีคมากๆก็คงจะไม่พ้นข่าวที่งูทัศมิงคานะครับกัดน้องวัย 18 คนหนึ่ง ความพีคไม่ได้อยู่ที่งูกัดคน แต่อยู่ที่หลังจากถูกงูกัดนะครับ น้องไปโรงพยาบาล โรงพยาบาลทำการเจาะเลือดมานะครับ แล้วก็บอกมาว่าผลเลือดปกติ นะครับ หลังจากนั้นก็ให้ดูอาการ 2 ชั่วโมงนะครับ พร้อมให้กลับบ้าน นะครับ แล้วก็ให้พาราเซตามอลแล้วก็ยาฆ่าเชื้อไปนะครับ แล้วก็บอกว่าเดี๋ยว 9 โมงเช้านะมาตรวจอีกรอบหนึ่ง ปรากฏว่ายังไม่ทันเช้านะน้องมีอาการหายใจไม่ออกนะครับ มีอาการพูดไม่ได้หนังตาตก นะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอไปโรงพยาบาลอาการโคม่าแล้ว นะครับ น้องต้องใส่ท่อช่วยหายใจนะครับ แล้วก็เข้า ICU พอข่าวดังขึ้นมันก็มีหลายๆคนเนี่ยส่งข้อความมาถามในเพจเยอะมากนะครับ ประเด็นไม่ได้เกี่ยวกับงูกัด ประเด็นเกี่ยวกับว่าทำไมโรงพยาบาลถึงมีการปฏิบัติแบบนี้นะครับ การปฏิบัติแบบนี้ถูกต้องหรือเปล่า นะครับ แล้วก็งูทัศมิงคาเนี่ยทำไมพิษมันอันตรายแบบนี้ทำไมตอนแรกมันถึงไม่สามารถตรวจเจอในกระแสเลือดได้ วันนี้เราเลยจะมาอธิบายหลายๆประเด็นกันนะครับ ซึ่งก็จะพยายามอธิบายอย่างระมัดระวังนะครับ โอเคครับ เรามาทำความรู้จักกับงูทัศมิงคลากันนะครับ ก็คืองูชนิดนี้นะครับ นับว่าเป็นงูพิษที่มีลักษณะลวดลายสีสันโดดเด่น แล้วก็สะดุดตามากๆนะครับ ก็คือตัวเขาเนี่ยจะมีลักษณะเป็นปล้องๆนะครับ เป็นปล้องขาวสลับดำกระจายอยู่ทั่วตัวนะครับ ซึ่งจะมีความใกล้เคียงกับงูสามเหลี่ยมที่เป็นญาติของเขานะครับ นั่นก็คือสามเหลี่ยมเนี่ยจะเป็นปล้องเหลืองปล้องดำ ทัศมิงคาจะเป็นปล้องขาวปล้องดำนะครับ ซึ่งงูทัศมิงคาเนี่ยในบางพื้นที่เขาก็เรียกว่างูปล้องเงินนะครับ หรือว่างูทำทาน นะครับ แล้วแต่พื้นที่จะเรียกกัน นะครับ งูทัศมิงคาจัดว่าเป็น1ใน7นะครับ งูพิษที่มีความสำคัญทางด้านการแพทย์ นะครับ ที่ประกอบไปด้วยงูเห่า งูจงอาง งูสามเหลี่ยม งูทัศมิงคา งูกาปะ งูแมวสาว และงูเขียวหางไหม้ คำว่างูพิษที่มีความสำคัญทางด้านการแพทย์คืออะไร นั่นก็คืองูพิษที่อยู่ใกล้ตัวเรานะครับ มีปริมาณมากพอสมควร แล้วก็มีการ อัตราการกัดคนนะครับสูง นะครับ พร้อมกับพิษของเขาเนี่ยอันตราย ถ้าถูกกัดต้องไปโรงพยาบาลทันที นะครับ นั่นก็คือคำจำกัดความของคำว่างูพิษที่มีความสำคัญทางด้านการแพทย์ ปัญหาของงูทัศมิงคาก็คือว่า เนื่องจากว่าเขามีการกระจายตัวอยู่ทั่วประเทศนะครับ เราสามารถพบเขาได้บ่อยตามป่านะครับ หรือตามไร่ตามสวนในบางพื้นที่ นะครับและด้วยอุปนิสัยเป็นงูที่อยากรู้อยากเห็นนักสำรวจนะครับเขามักจะเป็นงูที่ชอบมุดนะครับสำรวจนู่นนี่นั่น และบ่อยครั้งนะครับก็มักจะมุดไปตามมุ้งที่นอนของคน ซึ่งในอดีตก็มีข่าวว่ามีการกัดคนเสียชีวิตมาบ่อยครั้งนะฮะจนบางคนเนี่ยเขาสันนิษฐานว่า งูทัศมิงคลาเนี่ยอาจจะเป็นต้นเหตุหนึ่งของโรคไหลตายในอดีต นะครับโรคไหลตายคือโรคที่นอนไปแล้วก็หลับไปเลยนะครับโรคเรียกว่าโรคสบายตาย นะครับคือถามว่าทำไมถึงไปเปรียบว่าอาจจะเป็นโรคไหลตายเนื่องจากว่างูทัศมิงคลาเนี่ยเขาจะมีเขี้ยวที่เล็กมาก เวลาถูกกัดเนี่ยบางคนจะไม่รู้สึกเลยแล้วก็ร่องรอยบาดแผลเนี่ยมันจะเล็กนิดเดียวนะครับอย่างในข่าวที่บอกนะครับว่าเห็นเป็นแค่รอยถลอกนั่นแหละครับคือปัญหาคือมันจะต่างจากงูเห่างูจงอางตรงที่ว่าเวลากัดเราไม่ปวดด้วยคือถ้าเป็นงูเห่าจงอางเนี่ยกัดจะปวด นะครับเป็นสัญญาณเตือนว่าตอนนี้ร่างกายกำลังได้รับพิษนะแต่งูทัศมิงคลาไม่บางทีกัดก็ไม่รู้สึกอะไร แต่ระยะเวลาผ่านไปเนี่ยพิษจะค่อยๆกระจายเข้าไปทำงานนะครับจนบางครั้งคนที่นอนอยู่และถูกกัดเนี่ยไม่รู้สึกนะครับแล้วก็เผลอหลับนะครับจนเสียชีวิตไปเลย ประเด็นแรกเนี่ยที่มีหลายคนสงสัยกันมากๆก็จะเป็นประเด็นที่ถามกันมาว่า ผู้ป่วยถูกงูทัศมิงคากัดทำไมรอบแรกเขามีการเจาะเลือดมาตรวจทำไมไม่พบว่ามีค่าความเป็นพิษ ทำไมรอบที่2ถึงพบนะครับ คือต้องอธิบายแบบนี้นะครับว่าผมคิดว่ามันอาจจะเป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนกันเล็กน้อย นะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยเวลาเราถูกงูกัดมาแล้วแพทย์เจาะเลือดไปตรวจเนี่ยมันจะเป็นเขาเรียกว่าตรวจ การวัดค่าความผิดปกติของเลือดนะครับหรือว่า VCT นะครับ Venous Clotting Time คือเป็นการตรวจหาว่าเลือดเนี่ยมันจับตัวช้าหรือเปล่า คือเวลาเราถูกงูพวก งูพิษออกฤทธิ์ต่อระบบเลือดกัดเนี่ยเช่นงูกะปะงูแมวสาวเขียวหางไหม้เนี่ย มันจะทำให้เกิดอาการเลือดเนี่ยแข็งตัวช้าแล้วก็ทำให้เลือดเนี่ยไหลออกจากบาดแผลไม่หยุดในปริมาณที่มาก เวลาถ้าสมมุติว่าเขาเจาะเลือดไปเนี่ยแล้วปรากฏว่าเขาพบว่าเลือดแข็งตัวช้ามากเนี่ยเขาก็อาจจะวินิจฉัยแล้วก็สันนิษฐานว่าผู้ป่วยเนี่ยอาจจะถูกงูพิษที่พิษออกฤทธิ์ต่อระบบเลือดกัด แต่ในกรณีงูทัศมิงคานะครับเขาไม่ได้อยู่กลุ่มระบบเลือดเขาเป็นกลุ่มงูพิษที่พิษออกฤทธิ์ต่อระบบประสาทนะครับซึ่งอยู่กลุ่มเดียวกับงูเห่างูจงอางงูสามเหลี่ยมนะครับก็จะอยู่ในกลุ่มนี้ซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยเวลาเราเจาะหาค่า VCT เนี่ยมันจะเจาะไม่พบ คือถ้าเป็นกรณีงูกะปะนะครับหรือว่างูที่พิษออกฤทธิ์ต่อระบบเลือดกัดนะครับแล้วรอบแรกตรวจไม่พบรอบ2ตรวจพบเนี่ยมันมีโอกาสเป็นไปได้เพราะว่าพิษอาจจะยังทำงานไม่เต็มระบบนะครับอาจจะต้องรอถึงรอบที่2นะครับถึงจะตรวจเจอแต่กรณีงูทัศมิงคาซึ่งเป็นงูที่พิษออกฤทธิ์ต่อระบบประสาทเป็นหลักเนี่ยการที่จะตรวจพบใน VCT เนี่ยเป็นเรื่องยาก นะครับดังนั้นข้อสรุปเนี่ยผมก็เลยสันนิษฐานว่าข้อสงสัยที่บอกว่า ทำไมรอบแรกตรวจไม่เจอรอบ2ตรวจเจอเนี่ยในงูทับสมิงคาเนี่ยผมคิดว่าอาจจะเป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนครับเพราะว่าจากการที่เราอ่านคำแถลงการนะครับก็พบว่ามันมีอยู่ช่วงประโยคหนึ่งที่บอกว่าแพทย์เขาวินิจฉัยจากลักษณะอาการที่ปรากฏครับก็คือว่าผู้ป่วยมีอาการหนังตาตกนะครับกลืนลำบากปากชาลิ้นชาเขาก็เลยพิจารณาว่าอาจจะถูกงูพิษที่พิษออกฤทธิ์ต่อระบบประสาทกัดนะครับแล้วก็ให้เซรุ่มรวมระบบประสาทนั่นเองครับประเด็นต่อมานะก็จะเป็นประเด็นที่สำคัญนะครับซึ่งหลายคนไม่เข้าใจว่าทำไมผู้ป่วยถูกงูทับสมิงคากัดมาซึ่งงูชนิดนี้นี่พิษร้ายแรงมากๆ ทำไมถึงไม่รักษาทำไมไม่ให้เซรุ่มทำไมถึงปล่อยกลับบ้านให้แค่พาราเซตามอลแล้วก็ยาฆ่าเชื้อไป คือจากที่ผมพยายามไล่อ่านไทม์ไลน์ทั้งหมดเนี่ย ก็พอสรุปได้ว่า มีโอกาสสูงที่ในตอนแรกเนี่ย ทั้งผู้ป่วยและแพทย์เนี่ยไม่ทราบชนิดงูครับเพราะว่ามันจะมีประโยคหนึ่งที่บอกว่า มีชายอายุ18ปีนะครับถูกงูกัดมาไม่ทราบชนิดงูที่กัด คือ คงจะไม่ได้มีภาพหรือว่าไม่ได้มีซากมาด้วยนะครับมันก็จะเป็นปัญหาตรงที่แบบว่าบางครั้งนึกออกไหมครับว่าการอธิบายลักษณะงูเนี่ยบางครั้งมันสามารถมองได้หลายชนิดเช่นบางคนถูกงูกัดมา อ๋อเป็นงูตัวยาวๆดำๆครับซึ่งงูยาวๆดำๆมีหลายชนิดมากหรือในเคสนี้อาจจะอธิบายว่าเป็นงูเป็นป้องๆครับขาวป้องดำ แต่งูที่เป็นป้องขาวป้องดำเนี่ยมันไม่ใช่มีแค่ทับสมิงคาครับมันมีอีกหลายชนิดเช่นพวกกลุ่มงูบ้องฉนวน ยิ่งเป็นงูบ้องฉนวนภูเขาหรือว่าบ้องฉนวนกินงูเนี่ยเขาเรียกว่าเหมือนงูทับสมิงคลายังกับแกะเลย คือถ้าไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยมันก็จำแนกลำบากนะครับคือเขาจะดูแค่เกล็ดกลางหลัง ถ้าเป็นงูทับสมิงคาเกล็ดกลางหลังจะใหญ่กว่าเกล็ดลำตัวเป็นรูปหกเหลี่ยมแต่ถ้าเป็นงูบ้องฉนวนเนี่ยเกล็ดจะเท่ากัน นะครับซึ่งถ้าไม่เชี่ยวชาญเนี่ยก็แยกจำแนกลำบากมากๆนะครับอีกอย่างก็คือว่าบางครั้งการถูกงูกัดมาเนี่ย บ่อยครั้งเนี่ยมันก็ อาจจะเป็นงูที่ไม่มีพิษ นะครับหรือต่อให้คุณถูกงูพิษก็เถอะนะสมมติถูกงูเห่ากัดมา โรงพยาบาลอาจจะนำซากมาด้วย หมอเขาก็จะมาให้เซรุ่มทันที นะครับเพราะว่าเซรุ่มเนี่ยหลายคนเวลาได้รับเนี่ยมีอาการแพ้ครับแล้วก็อาการจะหนักกว่าเดิม นะครับดังนั้นเนี่ยเขาจะรอให้อาการปรากฏหมายความว่าอาจจะถูกงูเห่ากัดมานะครับไม่รู้ว่างูเห่าเนี่ยปล่อยพิษหรือเปล่าคือถ้าไม่ปล่อยพิษเขาก็ไม่ให้เซรุ่ม แต่ถ้างูเห่าปล่อยพิษเขาจะรอดูว่าอาการเริ่มเกิดยังเริ่มมีอาการเสื่องซึมเริ่มมีอาการ กรามค้างนะครับน้ำลายยืดหรือว่าหนังตาตกเนี่ยเขาถึงจะพิจารณาการให้เซรุ่ม แต่ก็จะเป็นข้อยกเว้นในงูทับสมิงคานะคือทางผู้เชี่ยวชาญหลายท่านนะครับบอกมาว่าถ้าเป็นงูทับสมิงคากัดเนี่ยให้เซรุ่มได้เลยถ้าเกิดว่าเราทราบชนิดชัวร์ๆนะฮะให้เซรุ่มได้เลย นะครับเพราะว่า มันมีผลกับระบบประสาทโดยตรง โดยปกติแล้วเนี่ยเวลาถูกงูกัดมาไม่ว่ามีพิษหรือไม่มีพิษเนี่ยมันก็จำเป็นที่จะต้องรอดูอาการ 24 ชั่วโมงเป็นอย่างน้อย หรือว่า 1 คืนนะครับที่เขาเรียกว่า observe overnight นะครับก็คือว่าจะต้องดูว่าภายใน 24 ชั่วโมงนี้เนี่ยอาการผู้ป่วยมีอาการที่แสดงออกมาถึงพิษระบบไหนหรือเปล่านะครับและนี่ก็คือเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นพอตอนหลังมาเนี่ยผู้ป่วยก็อาจจะเริ่มมีอาการที่เริ่มแย่แล้วก็เลยจำเป็นที่จะต้องใส่ท่อช่วยหายใจนะฮะคือทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยมันก็จะเป็นในเรื่องของปัญหาเรื่องของการจำแนกชนิด คือเมื่อก่อนเราก็พยายามอธิบายนะว่าเวลาถูกงูกัดนะถ้าคุณทำได้นะพยายามถ่ายรูปออกมาด้วย หรือคือเมื่อก่อนเขาบอกว่าถ้างูกัดให้ตีงูเอาซากมาด้วย หมอจะได้รู้ว่างูอะไร แต่ปัจจุบันเนี่ยแค่ถ่ายภาพมาก็พอนะครับ คือมันจะช่วยได้เยอะมาก แต่ถ้าสมมุติว่ามันถ่ายภาพไม่ได้ก็ไม่ต้องมาเสียเวลา แต่มันอาจจะเกิดปัญหาแบบที่เกิดขึ้นแบบนี้นะครับ ตรงนี้ก็อยากที่จะให้เป็นความรู้กับทุกคนเอาไว้นะครับ ก็วันนี้คิดว่าก็ให้ข้อมูลความรู้เป็นที่สมควรแล้วนะครับพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ